คะพี่ก็ยินดีนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็เถิบออกมานิดนึงเดี๋ยวให้น้องไรอันได้ถ่ายภาพกันก่อนนะฮะ
ค่ะ อ่ะ เอ่อด้านหน้า พี่ๆผู้บริหารนะคะ จากกรมการพัฒนาชุมชนวันนี้ให้เกียรติมารับชมมินิคอนเสิร์ตกับเราด้วยนะคะ เราด้วยไหมเราอยากถ่ายด้วยได้ไหม
เอออยากอยากมีเฟรมกับเขาใช่ไหม
ได้ไหม ขอด้วยมาพี่เร็วคุณอ้างเร็วๆเข้า
เออ อ่ะอ่ะไปไป
ทุกท่านค่ะนั่งลงนะ นั่งลงนะ
จะได้ไม่บังด้านหลังนะ
ข้างล่างนั่งลงนะ
จะได้ไม่บังด้านหลังนะครับ
ข้างล่างนั่งลงนะคะ
อ่ามาจ้ะมาจ้ะ ใครกลับไปแล้ววิ่งมาถ่ายรูปก่อนแม่จ๋า
อ่
เอ
อ่ากลับ
า
ออ่ะ
มาก่อนกลับมาก่อน
อ่ะเดี๋ยวให้ให้จัดระบบกันให้ดีๆก่อน อ่ะโอเค ได้ไหมคุณ
พร้อมนะ พร้อมนะพร้อมนะ
อ่ะอ่ะ
พร้อมไหมข้างหลังยังไม่พร้อม นั่งลงนะคะนั่ง
เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวให้
ลงนะพี่จ๋าพี่จ๋านั่งลงหน่อยค่ะ
นั่งลงนะนั่งลงนะจ๊ะ ด้านแถวหน้าแถวหน้านั่งลงนะครับ จะได้ไม่บังแถวหลังนะครับ จะได้ไม่บังคนดูที่นั่งอยู่ด้านหลังนะ
เอาละค่ะ พร้อมนะคะกล้องกลางนะ
ครับอ่าหนึ่งสองสาม
เย้
ขอดังกว่านี้แม่ดังกว่านี้หนึ่งสองสาม
เฮ้
อีกทีจ้าหนึ่งสองสามเลอเลิศ
นะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับไรอันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
น้องแอนครับ
ขอบคุณครับแม่สวัสดีทุกท่านครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวให้น้องไรอันไปพักผ่อนนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดิฉันไปดูแลน้องก่อน
พอคุณอยู่กับผมนี่แหละแหมน้องไรอันมานี่คุณไม่สนใจผมเลยนะ
อ่ะ
โอ้โห
ค่ะ เอ่อใจเย็นกันนะคะทุกคน
ใจเย็นๆนะทุกคนใจเย็นนะ
นะคะใจเย็นนะคะ เดี๋ยวจะ เอ่อพลัดหกล้มไปได้นะคะ
เออใจเย็นๆนะใจเย็น
ระวังนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาจับแจก gift voucher กันต่อนะคะสำหรับท่านใดที่ช้อปปิ้งกันในงาน OTOP Midyear 2023 นะคะช็อปครบทุกๆ 1,000 บาทค่ะ สามารถสะสมคูปองใบเสร็จเพื่อที่ไปแลกเป็นคูปองชิงรางวัล และลุ้นรางวัลกันแบบนี้ได้ทุกวันนะคะจนถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้
ๆใช่แล้วนะครับอ่ะก็ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ มีใครจะหย่อนคูปองเพิ่มเติมไหมฮะ
มีไหมคะ
ถ้าไม่มีตอนนี้ขอจะ.